เคยได้ยินไหมครับว่าฮวงจุ้ยอยู่แล้วรวย ปรับใช่แล้วนะ ทำฮวงจุ้ยบ้านให้ดีอยู่แล้วจะรวยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เคยเนาะมันจริงเปล่าถามก่อน มันจริงไหม จริงๆส่วนหนึ่งไม่จริงก็ส่วนหนึ่ง ผมต้องถามคำถามทุกท่านเนี่ยว่า มีใครในนี้บ้างเป็นนักพยากรณ์ ก็มีกี่ท่านนะเกือบครึ่งห้องถูกไหมครับ มีใครบ้างที่เป็นนักพยากรณ์ในสายพวกโหราศาสตร์โหราศาสตร์คือตั้งวันเดือนปีเวลาเกิด มีบ้างไหมครับจะเป็นศาสตร์ไหนก็ได้ อ่ะศาสตร์ดวงจีนอ่ะดวงไทยโหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวก็ต้องเอาเดือนปีวันวันเดือนปีเวลาเกิดมาตั้งถูกไหมครับ คำถาม มีความเป็นไปได้ไหมที่คนสองคนไม่รู้จักกัน จะมีรูปดวงเหมือนกันเป๊ะทุกประการ
เป็นได้
มี
เป็นไปได้
ผมถามคำถามง่ายๆสองคนนี้สามคนนี้สี่คนนี้ยี่สิบคนนี้มีรูปดวงเหมือนกันหมดแน่นอนคนเรามันเรียกว่าเกิดปีเดียวกันเดือนเดียวกันวันเดียวกันและช่วงเวลาเดียวกันถูกไหมครับ ยี่สิบคนนี้ตายพร้อมกันไหม
ไม่
ไม่
ทำไมอ่ะ
ชัยภูมิไม่เหมือนกัน
หนึ่งใช้ภูมิไม่เหมือนกันสอง
จริงๆใช้นวลักษณ์
นรลักษณ์ก็คืออะไรครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือของของเมืองไทยเนี่ยครับเราใช้รูปรูปหน้าแล้วก็รูปของต่างๆเนี่ยมามาจับแล้วจะเป็น
หนูเยอะ
ใช่ครับคนจีนนอละแปลว่าห้าลักษณ์ลักษณะถูกไหมฮะคนจีนเรื่องโง่เฮงโง่ว่าห้าเป็นภาษาจิ๋วน้องโง่ว่าห้าเฮงแปลว่าลักษณะทั้งห้า ยี่สิบคนเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนกันรูปร่างไม่เหมือนกันแน่นอนเวลาอ่านผมเป็นจะดวงจีนนะดวงอื่นไม่เป็นนะฮะอันนี้ที่คุยคุยมาไม่เกี่ยวฮวงจุ้ยนะฮะแต่จะชี้เห็นว่า ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเรามาต่างกันได้มีอยู่สิบปัจจัยของคนจีนดังนี้ นี่คือมาจาก ความคิดแนวของเต๋า ผมบอกกันนะชั่วโมงครึ่งเนี้ยก่อนไปเบรกเนี่ยเราจะคุยเฉพาะหลักคิดก่อน ว่ามาอย่างไรคิดอย่างไรก่อน นะครับ เออนี่ขอย้ำนิดนึงครับถ้าผมแสดงกิริยาอะไรไม่เหมาะสมใช้คำอะไรที่ดูไม่เหมาะสมขออภัยล่วงหน้า ผมชอบแต่งขาสั้นชอบแต่งเสื้อยืดชอบนั่งขัดสมาธิคนนี้ดีไม่ดีก็นั่งบนเก้าอี้นั่งบนโต๊ะแล้วแต่อารมณ์ผมนะ อะไรที่สุดดูแบบเฮ้ยมึงเป็นครูบาอาจารย์ เขาว่าครูบาอาจารย์อย่าใส่หน้าผมไม่คิดซะว่าผมมีความรู้มากกว่าพวกคุณผมแค่มาแชร์ให้ฟังผมเป็น somebody โอเคไหมครับไม่ใช่ครูบาอาจารย์อย่าไปมองเหมือนครูบาอาจารย์เนาะเดี๋ยวจะแบบภาพลักษณ์ไม่เหมาะสมเดี๋ยวสักพักมีไอ้เหี้ยหาโผล่มายุ่งเลย เอาโอเคต่อครับ อันนี้คือสิ่งที่ คนจีนบอกเลยว่าเขาจะแล้วหนทางความเจริญกี่ประการสิบประการ อันนี้เรียงตามลำดับนะไม่ตามข้อนะเรียงตาม priority คือลำดับอันแรกคืออะไรครับ บารมี สองคือ ถามหน่อยข้อแรกข้อแรกเลย วาสนาบารมี จากประสบการณ์ที่แต่ละท่านเป็นนักโหราศาสตร์มาตั้งตั้งดวงขึ้นมา คุณอ่านได้ไหมว่าคนนี้มีวาสนาเป็นแบบไหน อ้าวแล้วถ้ายี่สิบคนวาสนาเหมือนกันไหมครับ ดวงเหมือนกันเป๊ะเลยวาสนาเหมือนกันไหม ผมไม่ได้กวนตีนนะ แต่ผมถามให้คุณเห็นภาพ ถ้าคุณเข้าใจหลักคิดเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อแต่ละคนมีเหตุปัจจัยอะไรกันหมดเลยไม่ได้ depend on หรือขึ้นอยู่กับดวงชะตาที่คุณตั้งขึ้นมาคุณจะใช้เลขเจ็ดตัวเก้าฐานสิบสองฐานกี่ฐานก็แล้วแต่ ดวงจริงคุณตั้งเหมือนกันเหมือนมาเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันหมดวิธีอ่านแบบไหนไม่รู้โหราศาสตร์ไทยคุณตั้งขึ้นมาเป็นจักรราศีขึ้นมาผมถามหน่อยคนยี่สิบคนเนี่ย ข้อแรกเหมือนกันไหม
แล้ววาสนาคืออะไรคะ
นี่ผมชอบคำนี้มากนี่แหละรอให้ถาม
ไม่ ไม่รู้เรื่องเลย
วาสนาสำหรับผมแปลว่าโอกาสของชีวิต ถ้าเป็นดวงจีนเขาเรียกเถาปีเกิดทำไมสังเกตนะเวลาเรียนดวงจีนมาเนี่ยถ้าใครฟังอะไรที่เกี่ยวดวงจีนมาปีนี้ปีชง คนจะกลัวขี้หดตดหายเลยหุ้ยกูชงจริงๆดวงจีนเขามองแค่ว่าเวลาชงเนี่ยว่าคนเกิดปีนี้จะมีวาสนาเป็นลักษณะแบบนี้จะถูกชงชงดีไม่ดีเรื่องหนึ่งนั้นแปลง่ายๆก่อน วาสนาบารมีวาสนาก่อนบารมีแยกนะวาสนาก็วาสนานะวาสนาแปลว่าโอกาสของชีวิต ถ้าผมบอกว่าอ่านดวงพี่แล้วพี่ครับพี่มีโอกาสที่ได้เจอสิ่งนี้สิ่งนี้สมมติถ้าพี่ทำมาสมมตินะพี่ทำอาชีพราชการพี่มีโอกาสที่จะอัพ C ได้จาก ซี แปด เป็น ซี เก้า ทันไหมครับที่เรียกโอกาส เขาเรียกวาสนา แต่วาสนาถ้าในเชิงลึกแต่ละคนจะมีวาสนาต่างกันอีก สังเกตนะครับทำไมแต่ละคนถูกหวยจังเลยถูกเอาถูกอีกถูกแล้วถูกอีกหลับตาซื้อไม่ยังถูกเลย ใช่ไหมฮะ ถูกไหม เอาง่ายๆทุกท่านที่นั่งอย่างเนี้ย ผมไม่รู้หรอกว่าท่านแต่ละแต่ละท่านเกิดเกิดวันปีเวลาอะไรสมมติ ลืมชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
ครับยอดครับ
พี่ยอดตัวพี่ยอดเกิด วันนี้แต่ปีไหนไม่รู้นะแล้วมีคนเกิดวันเดียวปีเดียวกับเวลาพี่ยอด วันนี้พี่ยอดมานั่งเรียนเนี่ยเรียนเรียนฮวงจุ้ยแต่คนที่เกิดเหมือนพี่ยอดวันนี้ท่านจะไปเรียนอื่นก็ได้ใครไม่รู้อาจจะเรียนเรื่องหุ้นก็ได้ใครไม่รู้ วาสนาโอกาสจะพามาให้ไปเจอในสิ่งต่างๆที่ต่างกัน พอเห็นภาพไหมครับเพราะแต่ละคนวาสนาจะไม่เหมือนกันต่อให้ดวงเหมือนกันวาสนาก็ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่ว่าณตอนนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าภาษาบ้านเราเรียกกรรมปัจจุบัน ภาษาเรียกที่ depend on ขึ้นอยู่กับกรรมปัจจุบัน ข้อที่สอง ดวงชะตา ดวงชะตาบ่งบอกรูปแบบของชีวิต คุณลองสังเกตดีๆนะครับว่าทุกๆท่านทุกๆคนจะมีรูปแบบชีวิตไม่ต่างจากเดิมสิบปีก่อนก็มีรูปแบบชีวิตคล้ายๆอย่างนี้แค่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนสถานการณ์ทำงานถ้าคุณดวงลองดีๆคุณใช้ชีวิตไม่ได้ต่างจากเดิมเลยแค่เปลี่ยนสังคมโตขึ้นนู่นนี่นั่น ลองคิดภาพดีๆนะครับไม่ได้หนีจากเดิมย้ำไม่ได้หนีจากเดิม โทษนะครับภาษาพุทธเรียกว่า ทางพุทธเรียกว่าอะไรครับ กรรมเก่าถ้าแบบภาษาบ้านๆคือสันดาน จะเองเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนยากถูกไหมครับผมถามหน่อยสมมตินะ ทุกๆครั้งผมดูดวงเลย พี่ครับ ถ้าพี่อยู่กับแม่เนี่ยส่วนนี้คือลูกดวงผมนะ คุณช้าง คุณช้าง คุณช้างเป็นคนน่ารักน้ำไม่เต็มแก้วพร้อมพร้อมฟังผม คุณช้างครับถ้าพี่อยู่กับพ่อแม่นะพี่จะไม่เจริญเลย เขาจะเริ่มมีกับดักทางความคิดแล้วถ้าเราออกจากแม่ไปเนี่ย เราจะเป็นลูกทรพีหรือเปล่าวะ ไม่ได้สิเราถูกสอนว่าต้องอยู่กับพ่อกับแม่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เอาแต่ดวงบอกว่าอะไรครับข้อสองในดวงชะตาว่าอะไรครับอยู่กับพ่อแม่คุณจะไม่เจริญ แต่คุณมาหาผมมาหาหมอดูต้องการความเจริญชีวิตแต่หมอดูบอกว่าห้ามอยู่กับพ่อแม่ ทั้งสองข้อที่ผมพูดมามันตรงสองข้อเลยวาสนาคุณละ วาสนาคุณผูกอยู่กับพ่อแม่หนีไม่พ้น คุณฉีกตัวเองออกได้หรือเปล่ากล้าพอหรือเปล่าสองข้อนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยากหรือง่ายครับ
ยาก
ยากมาก มาดูข้อสาม ซาฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยภาษาจีนแปลว่าสิ่งแวดล้อม สมมุติ นายนัทคนนี้เกิดสลัมมาเลย เป็นสลัมบอยมาเลยนะครับ ถามว่าสลัมบอยคนนี้มีโอกาสจะรวยได้ไหม ถ้าดวงมันดี
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้ แต่ที่แน่เราชอบเราอ่ะทุกๆคนน่ะ ผมใช้ทุกๆคนนะ ชอบบอกว่าคนอยู่ในสลัมแม่งแบบ มันนิสัยสลัมว่ะ อยู่ในสลัมนิสัยอย่างเงี้ยคือมันถูกใช่ไหมฮะเราจะมอง ว่าให้คือคนเรามันโตตามสิ่งแวดล้อมอะฮะ ถ้าอยู่ในสลัมไม่อยู่ใกล้ๆกับยาเสพติดก็มีโอกาสที่อยู่กับสิ่งเสพติดสูงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมมันเป็นสิ่งที่มันเปลี่ยนได้หรือไม่ได้
ได้
ได้ ซินแสส่วนใหญ่ก็เลยให้คน
เปลี่ยนฮวงจุ้ย
ไปเปลี่ยน ฮวงจุ้ยเอาคือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยจดเองนะครับที่อยู่อาศัยถ้าในเชิงวิชานี้จะมีอยู่สองลักษณะ ชัยภูมิกับทิศทางจดเองครับ ชัยภูมิต้องแปลครับแปลอะไรชัยภูมิก็แปลสิ่งแวดล้อมไปแหละซ้ายขวาหน้าหลังมีอะไรบ้าง มีต้องติดน้ำไหมติดเขาหรือเปล่า ตรงไหนก็ได้ครับจบเลยครับผมให้เอกสารแล้วอยากจะเขียนอะไรเองไปเชิญตามสบายครับ อันที่สองคือทิศทาง ทิศทางขอให้เข้าใจนะครับว่าเป็นทิศข้างหลังของที่อยู่อาศัยไม่ใช่ด้านหน้าหันด้านไหนไม่เอานะเอาด้านหลังนะครับสมมตินี่คือ นี่คือตัวบ้านนี่คือแปลนบ้านนี่คือแปลนบ้านนี่คือด้านหลังบ้าน ดูดีนะครับตัวนี้คือแปลนบ้านนะเหลี่ยมๆนี่แปลนบ้านครับนี่คือหน้าบ้าน นี่คือหลังบ้านเวลาวัดทิศนะครับเอาทิศหลังบ้านนะฮะ ทิศหลังบ้านเป็นตัว identify หรือบ่งบอกบ้านแต่ละหลังนะหรืออาคารแต่ละที่นะฮะส่วนนี้คือแปลนบ้านนะเหลี่ยมๆเราคุณเขียนแปลนบ้านเขียนเหลี่ยมถูกไหมฮะใช่ป่ะประตูอยู่นี้ ถูกไหมครับหลังหลังบ้านอยู่นี้ถูกไหมเพราะทิศหลังบ้านคือที่นี้ถูกไหมฮะ กี่องศาก็ว่าไปเดี๋ยวเรื่องวิธีการใช้เข็มทิศมีสอนสัปดาห์หน้าจะให้จับเล่นครับ ให้ทุกคนไปลองวัดด้วยทิศทางถ้าใครมีก็เอามาไม่มีไม่เป็นไรผมมีให้เล่น วัดตรงนี้แหละวัดตึกนี้ให้ถูกได้เข้ามาเท่าไหร่เท่านั้นแหละ โอเคไหมครับมันสรุปนะครับ ข้อสามขอโทษ ข้อสามฮวงจุ้ยเนี่ยจะเอาสองลักษณะคือชัยภูมิกับอะไรครับทิศทาง แล้วฮวงจุ้ยจะแบ่งเป็นสองประเภทอีกก็คือคนเป็นกับคนตาย
อาจารย์ฮวงจุ้ยเนี่ยไอเดนไอเดนอะไรนะคะ identify อะไรนะ เมื่อกี้ฮวงจุ้ยที่อาจารย์บอกว่าทิศทางอะ identify อะไรนะคะ
อ๋อหลัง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 อาคารหลังอาคารเป็นหลักครับ ทิศหลังอาคารเป็นหลัก ตรงไหนงงถามนะครับผมยินดีตอบได้ทุกเรื่องยกเว้นบางเรื่องที่ผมตอบไม่ได้ นั่นอีกเรื่องนึง
เอออีกนิดนึงนะคะขอย้อนกลับไปตรงดวงชะตาหน่อยค่ะอันเนี้ยแอร์ติดตรงที่ว่า เราอะไม่สามารถฝืนชะตาตัวเองได้
อีกอะไรฮะไม่อะไรฮะ
เราไม่สามารถฝืนชะตาตัวเองได้
คำว่าฝืนมีหลายรูปแบบครับ
คือเราอยากเราอยากเป็นอย่างนี้แต่เราไม่สามารถเป็นอย่างนี้ได้เหมือนชะตากำหนดมาแล้วว่าเราต้องเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ถูกบังคับให้ทิศทางเป็นอย่างนี้ไปแม้ว่าเราอยากจะเดินเส้นทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น เอางี้
ก็ไม่สามารถ
ใช่อันนี้ถูกถ้าถ้าคุณแอร์พูดอย่างนี้ไม่ผิด
กลับมาได้
แล้วก็ไม่ถูกทั้งหมดผมถามว่าถ้าคุณแอร์ย้อนไปสิบปีที่แล้วแล้วคุณแอร์ ไม่เอาอย่างนี้เนี่ยสมมติตอนนี้คุณสมมติคุณตอนนี้คุณแอร์อายุสิบเก้าผมสมมตินะคุณแอร์อายุอายุสิบเก้าเห็นลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วฉันอยากเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์บ้าง เราไปฝึกเต้นฝึกร้องห้าปีสิบปีแล้วมุ่งมั่นออดิชั่นอย่างเป็นอย่างอย่างเอาเป็นเอาตาย ถ้าดวงว่าเป็นไม่ได้ จะเป็นได้ไหม ก็ไม่ได้
ได้ ไม่คือดูดูจากตัวเองอะพยายามอยากจะเป็นอย่างหนึ่งอยู่แต่ว่าพอทำทุกๆอย่างแล้วอะเพื่อที่ได้เป็นเป้าหมายตรงเนี้ยไม่สำเร็จ
นั่นแหละครับมันถึง
ยังไงก็ยังต้องเดินเส้นทางเดิมอยู่
ใช่ครับมันเลยมีคำว่าการอ่านชะตาเพื่อให้รู้เป้าหมายของตัวเองไงครับ
อืม
อันนี้เลือกเราเราเลือกเรือเรือนรวบรวมไปก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าคุณลองสังเกตดีๆตั้งแต่เด็กๆยันโตเลยถ้าตอนเด็กๆถ้ามีคนบอกว่าเออเธอเป็นคนอย่างนี้นี้นะถ้าเขาไม่ด่าเรานะถ้าเธอเป็นคนอย่างนี้นี้นะเราฟังเออถูกดีกว่า ผมกล้าพูดเลยถ้าพูดเงี้ยกับร้อยคนทุกคนหูผึ่งทั้งร้อยคนหูผึ่งหมดเลยแล้วบอกเฮ้ยฉันคนอย่างนี้จริงเหรอ อันนี้เคยรู้สึกอย่างนี้ไหมฮะผมบอกพี่ยอดพี่ผมเจอหน้าพี่แรกพี่เป็นเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ผมไม่ได้ด่าพี่ทั้งห้าข้อนะ พี่ยอดเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเออแล้วไงต่อ สังเกตไหมตัวเองมนุษย์เป็นสิ่งเดียวไอ้มนุษย์เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตอันเดียวที่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องตัวเองเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
พระพุทธเจ้าถึงสอนว่าให้เรา
ถูกต้อง
เรียนรู้จิตใจตัวเองไง ก่อนที่จะเรียนรู้ภายนอก
ต้อง
แต่ส่วนใหญ่ทุกคนจะเรียนรู้ข้างนอกหมดเลย ไม่ไม่สนว่าตัวเองเป็นยังไง มันก็เลยเป็นลักษณะว่าเลยชอบก้มหน้าก้มตาทำไปมันเลยมีคำว่านะขยันสิบขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
สิบปีก็ไม่รวย
จริงๆก็ไม่แน่นะอาจจะขยันถูกที่สิบปีก็อาจจะไม่รวยเหมือนกันนะเพราะคุณอาจจะทำผิดอย่าง มันเลยมีวิชาโหราศาสตร์เกิดขึ้นไงครับเพื่อดูว่าคนคนนี้ควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อให้เจริญถึงที่สุดตามกรอบที่ดวงจะบอกมา เข้าใจใช่ไหมครับเพราะวิชาดวงอาจจะเอาใช้ไว้บอกว่าคนคนนี้มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตได้แบบไหน ขีดสุดเป็นแบบไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าจิตของเราอ่ะมันโอเคหรือเปล่าสมมติถ้าผมบอกว่าคุณแอร์สมมตินะผมอ่านดวงถึงคุณแอร์ คุณแอร์เป็นหมอดูอ่ะแล้วถ้าคุณแอร์เป็นหมอดูแล้วคุณแอร์ทำเนี้ยหนึ่งสองสี่ห้าผมให้ไม่เกินสิบปีคุณแอร์จะดังแล้วรวย คุณแอร์ว่าฉันเบื่อการเป็นหมอดูมากฉันอยากเป็นอย่างอื่นฉันอยากไปค้าขายฉันอยากรวยเห็นไหมจิตข้างในมัน anti ครับ ทุกคนเชื่อหมดทุกคนมีความตั้งเขาเรียกมีธงของตัวเองเสมอใช่ไหมครับทุกคนมีธงของตัวเองเสมอทุกคนมีอีโก้ของตัวเองเสมอผมก็มี รู้ไหมครับผมจบอะไรมา ผมจบปริญญาโทมาผมจบวิศวะมา แล้วผมเป็นอะไร ผมก็ไม่ได้ทำวิศวะนะ เพื่อนผมมีเงินเดือนแค่เจ็ดแปดหมื่นล่อเป็นแสนเวลาเวลาไปนั่งปาร์ตี้ปาร์ตี้ด้วยกันเพื่อนผมน่ารักนะไม่ถามเรื่องงานไม่คุยเรื่องเงิน เฮ้ยเด็กกูเลี้ยงเองกูมีตังค์โอ้ยรู้สึกมีเพื่อนดีกูชอบ แล้วผมเรียนไม่ได้ขี้เหร่นะครับ การค่อนปนด้วย เอ้าลองลองเทียบกลับกันลองพลิกกลับกัน ถ้าคุณมาเป็นผมมาเจอเพื่อน โทษนะกูนี่แม่งด้อยเลย ผมไม่ได้บอกวิชาชีพนี้ไม่ดีนะ งงไหมฮะที่เราจะสื่อทั้งหมดงงไหมเนี่ย ผมจะบอกให้ทุกคนจะมี pattern ของตัวเองอยู่ มีรูปแบบของตัวเองอยู่คุณหามันเจอหรือยัง ในในนี้มีหมอดูหลายท่านละขออนุญาตเรียกหมอดูนะครับเขาว่าหมอดูไม่ใช่คำเหยียดใช่ไหมถามถามก่อน เป็นหรือเปล่าบางคนบอกเรียกหมอดูนี่เขาโกรธนะ เฮ้ยผมเจอเยอะนะพี่เป็นหมอดูนี่นี่ไงหมอดูหมอดูแม่งโกรธผมอ่ะผมก็เลยงงอ้าวหมอดูอ่ะผมเรียกใหม่ๆนักพยากรณ์เออแม่งยิ้มเว้ย
อืมอะไรอย่างเงี้ย
What the fuck มีมีมีเหมือนกันเหมือนพวกเหมือนผมกันเรียกผมซินแสก็โกรธนะ ทำไมอ่ะซินแสที่ดูแก่ เอาภาพลักษณ์ซินแสรู้สึกไงครับแก่คุยก็ไม่ชัดแก่ ต่อ เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนไหนกันมาอย่างที่ผมบอกวันนี้ ก่อนพักเบรกเราจะคุยโอเวอร์วิวกันก่อนเพราะจะเข้าวิชาการจริงก็คือตั้งแต่บ่ายโมงต้นไปโอเคไหมครับจะได้เปิดเอกสารโอเคไหมคำถามดวงชะตา ถ้าเราเรามายึดเรามายึดที่มาของของของแหล่งที่มาของของวิชานะครับคุณลองจำแนกนะครับว่าวิชาโหราศาสตร์หรือดวงชะตาโทษทีดวงชะตามีกี่แบบ ตอบมาเคยว่าผมไม่เคยบอกว่าตอบผิดจะโดนเขกกะโหลกนะผมไม่เคยพูดนะแล้วผมจะไม่ทำด้วย เอ้าโหราดวงชะวิชาดวงชะตามีกี่แบบ มีอะไรบ้างก็ได้ไม่ต้องบอกกี่แบบมีอะไรบ้างพูดพูดมาเถอะ ไม่นำเคลียร์เลยพี่ไม่ได้สอบ พี่ไม่ได้สอบใบ cert ไม่ไม่ต้องนั่งเครียด
ไม่ใช่ จริงๆมันเยอะนะครับเยอะมากแม้กระทั่งดูกากใบชาดูเส้นอะไรอะไรใบไม้หรือ
อันนั้นมันวิชาพี่แต่ถ้าเราจำแนกเป็น categorize หรือเป็นประเภทอะมีกี่แบบจริงๆไม่มีกี่แบบนะ เงียบเลย dead air เลยกู พี่พูดมาเหอะลองลองจำแนกมีกี่แบบ ใครสำหรับใครที่ท่านไหนที่ท่านได้เป็นนักพยากรณ์หรือเป็นหมอดูฟังมาสนุกสนุกนะเพราะไง คุณโชคดีแล้วที่คุณเดินเข้ามาในโลกแห่งโลกแห่งการพยากรณ์แล้วคุณจะรู้ว่า ยิ่งเดินไม่ยิ่งลึกเหลือเกินกูจะหาทางกลับไม่ได้ เอามีกี่แบบ อันนี้ผมถามมีใครบ้างครับรบกวนนะครับผมชอบให้มีการส่วนร่วมในห้องนะฮะ มีใครบ้างครับที่เรียนโหราศาสตร์ในสายที่จะเรียกว่าตั้งดวงชะตาต้องรู้ว่าเดือนปีเกิดนะครับถึงจะตั้งดวงได้มีใครเรียนพวกนี้บ้างครับยกมือหน่อยอ่าผมยกมือคนแรกผมเรียนมา สามท่านถูกไหมครับอ่ามีใครบ้างที่เรียนไพ่บ้างครับ ผมก็เรียนผมก็ใช้ไพ่เออมีใครบ้างครับที่หาฤกษ์ยามแล้วดูฤกษ์ยามแล้วรู้ว่าเฮ้ยพอมีฤกษ์ยามนี้เข้ามาปั๊บอ๋อมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมีใครเรียนบ้างไหมครับผมก็เรียนมา มีใครบ้างครับที่เดินเดินไปถึงบ้านเองแล้วนี้รู้รู้แล้วใช้วิธีการบางอย่างแล้วบอกเฮ้ยบ้านหลังนี้แม่งผู้ชายเป็นใหญ่ว่ะผู้หญิงแม่งหงอเลยอ่ะ ผู้ชายเจ้าอารมณ์อย่างเงี้ยมีใครเรียนพวกนี้บ้างเฮ้ยผมก็เรียนมา แล้วเนี่ยสี่แบบ มีแค่นี้ครับไม่เกินนี้เลย อันแรกคือที่เราเรียกรวมๆว่าโหราศาสตร์ มันคือวิชาดวงชะตาที่ว่าด้วยวันเดือนปีเวลาเกิด คือแบบที่หนึ่งคือต้องรู้ข้อมูลพวกนี้ก่อนบางคนอาจจะแบบเท่หน่อยอาจทำมันเหมือนใน consultant เออพี่ทำอาชีพอะไรครับพี่อยู่กับใครบ้างอะไรเงี้ยเฮ้ยฟังดูแบบมันมีอะไรวะแต่จริงไม่ต้องรู้ก็ได้นะ <laughs> แต่ถามงั้นแหละ อันนี้จะจดไม่จดไม่ได้ว่าครับอันแรกเขาเรียกว่า วิชาดวงชะตาผ่านวันเวลาอ่ะ ผ่าน
วันเดือนปีเกิด
ผ่านวันเกิดแล้วนะเรียกผ่านวันเกิดอ่ะผ่านวันเกิดอันที่สองคนจีนเรียกว่าสายเสี่ยงทาย ฟังดูแล้วมันแบบไม่ค่อยน่าเชื่อถือเนาะคำนึงอันนี้ก็เสี่ยงอันนี้ก็ทาย ฟังดูมันมุ่งเสี่ยงทายฟังมันเป็นภาษาไทยอะฮะแต่ลองฟังดู wording เนี้ยอันนึงก็เสี่ยงอันนึงก็ทายแม่งอะไรมาแม่นวะ อันนี้ผมล้อเล่น อันแรกนะครับวิชาดวงชะตาผ่านวันเดือนปีเวลาเกิด หลายๆท่านจะเรียกว่าโหราศาสตร์ใช่ไหมครับแล้วแต่จะเรียกอันที่สองคือวิชาเสี่ยงทาย คือคุณไม่ต้องรู้อะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับเวลาเกิดคุณใช้อุปกรณ์ กากใบชาก็ได้ถูกไหมครับที่พี่เขาบอกกากใบชาก็ได้ไพ่ก็ได้ถ้าเป็นคนจีนไม่ใช้ไพ่ใช้อะไรครับเขย่าติ้ว เซียมซีไง ถูกไหมฮะ โอเคไหมครับ ถ้าสมัยราชวงศ์ซ่งประมาณพันกว่าปีที่แล้วก็ใช้วิธีการดู ใบไม้ร่วง เขาเรียกอี้จิงดอกเหมย จับยามเอา อันที่สามคือวิชาฤกษ์ยาม ฤกษ์ยามนี้ไม่ได้หาฤกษ์ไม่ใช่หาฤกษ์ยามกระทำการสิ่งใดนะแต่ดูวันและเวลาและดูสัญญาณที่เข้ามาเคยอันนี้ผมถามหน่อย เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆการทำนายความฝัน วิชานี้แหละเขาเรียกทำนายเขาเรียกวิชาเสี่ยงทาย เอาก็สมมติพี่อ่ะเอาผมก็เห็นผมนอนตื่นมาแล้วแบบ ฝันแล้วตื่นมา แล้วก็บอกแล้วฝันตอนตื่นมันจะแม่นใช่ไหมฮะ พอตื่นฝันเสร็จปั๊บตื่นมาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็เก็บความฝันเนี่ยเอาไปถามหมอดูที่เขาดูเป็นเขาจะแปลสัญญาณเนี้ย มาเป็นเรื่องราวเลยแล้วก็ตอบไปเขาเรียกวิชาฤกษ์ยามแต่ของคนจีนจะมีหลายๆวิชาถ้าคนไทยของไทยจะเรียกว่าอะไรครับ จับยาม เห็นไหมครับนี่คือวิชาที่สาม เอ้าดูดวงชะตาแม้ผ่านอะไรผ่านยามกระทบผ่านการจับยาม อันสุดท้ายก็คือที่ผมเราเรียนอยู่เนี่ย ผ่านที่อยู่อาศัย ผ่านสถานที่ ต้นโหราศาสตร์โทษทีครับวิชาดวงชะตามีทั้งหมดกี่แขนงที่ผมจำแนกได้ประมาณสี่แบบ อ่ะต่อมาข้อที่สี่ บุญกรรมและคุณธรรม กรรมปัจจุบันนะฮะ คุณทำดี ต้องไหมครับ ทำดีจะได้ดีปะ ก็ไม่เสมอไป แต่จะมีการทดตัวเลขเอาไว้เอาไว้ใช้อะไรก็ว่าผมยังไม่พูดอะไรที่มันมีมันมันนอกเหนือเรื่องของความเชื่อนะอย่างคนไทยบอกเอ้ยคนไทยว่าเออเดี๋ยวชาติหน้ามันก็เป็นกรรมเป็นเป็นกรรมไปก็ว่าไปอันนี้ไม่คุยช่างมันนะ แต่คนจีนบอกว่า ข้อที่สี่ก็คือคุณอะไรนะบุญกรรมและคุณธรรมถ้าเรามองง่ายๆคือถ้าเราเป็นคนน่ารักนิสัยดี คนจะชอบที่อยู่กับเราไหมครับ
ชอบ
แล้วเราจะอยู่ในจุดที่ดีๆไหมอย่างเช่นเราเราเป็นคนที่ดีขวนขวายหาความรู้เราก็คงไม่อยู่กับคนที่ ไม่ชอบเรียนรู้ถูกไหมครับเราพยายามจะไปหาในจุดที่เราเหมาะสมเขาเรียกว่า เขาเรียกผมจะเรียกข้อสี่ว่ากรรมปัจจุบันกรรมปัจจุบันจะพาเราไปจุดสู่ในจุดที่เหมาะสมคนใฝ่โทษนะคนใฝ่ต่ำมักจะไปที่ต่ำๆถูกไหมครับ
ถูกครับ
ใช่ป่ะคนติดเหล้าก็จะหาเพื่อนปาร์ตี้ติดเหล้า คนชอบพนันก็วิ่งมาหาคนชอบพนันถูกไหม ก็คือข้อนี้คือข้อสี่ ห้าการศึกษาเล่าเรียนปัญญา อันนี้ก็อย่างที่บอก คนอ่าคนจีนให้ระดับที่ห้าเพราะอะไรครับเรียนสูงโง่ๆก็มี ที่เด็ดกว่าเรียนมาแล้วไม่ได้ใช้นี่เด็ดกว่าอีก นี่เรียนมาแล้วไม่ได้ใช้ อะไรที่ไม่เรียนมันตรงๆ ข้อห้า สำคัญสำหรับผมเมื่อผมเป็นติวเตอร์มาก่อนผมบอกเด็กเสมอว่ากรุณาเรียนรู้ทั้งชีวิต ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ผมจะบอกเด็กว่าพวกมึงควรจะต้องเรียนรู้อะไรก็ได้ที่มันใช้งานได้ หากินได้เอาตัวรอดได้
โอ้
พัฒนาตัวเองได้ หกก็คือชื่อและนาม คนจีนจะมีชื่อจริงกับชื่อรองถ้าเราไปดูสามก๊กใครอ่านสามก๊กบ้างจะรู้ว่าเฮ้ยจะมีชื่อจริงกับชื่อรองถูกไหมฮะชื่อจริงพ่อแม่ตั้งให้อาจจะผูกโยงกับ รากเหง้าประจำตระกูลเพราะคนจีนสมัยก่อน นับถือของลัทธิขงจื๊อหรือลัทธิหยูลัทธิหยูจะบอกอย่างหนึ่งว่า เด็กที่เกิดในบ้านหลังนี้ต้องทำทุกอย่างเพื่อวงตระกูล เพราะฉะนั้นชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาต้องสัมพันธ์กับวงตระกูล แต่ถ้าตั้งเสร็จปั๊บเขาอยากจะเสริมก็ตั้งอีกชื่อนึงว่าชื่อรองชื่อรองอาจจะสัมพันธ์กับพ่อแม่เพื่อเสริมพ่อแม่หรือเสริมอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ ถามไหมครับ อย่างคนไทยจะให้ความสำคัญเรื่องอะไรครับเรื่องชื่อตอนตั้งชื่อเสร็จจะตั้งครับชื่อนี้เป็นเด็กเป็นสีใช่ไหมครับ ผมไม่เรียนอ่าใช่ป่ะชื่อเนี่ยชื่อ แม้กระทั่งการตั้งชื่อร้านก็สำคัญ ถูกไหมครับ คำว่าชื่อ มีผลในการกล่าวออกเสียง เพราะมันกล่าวออกเสียงปั๊บจะมีผลต่อเรื่องอะไรครับมนตรา คนจีนจะให้ความสำคัญเรื่องการท่องมนตราคนไทยก็ให้ความสำคัญเช่นกันเดี๋ยวเรื่องชื่อเนี่ยมันจะมีการเล่นคำแล้วใช้ในเรื่องของฮวงจุ้ยเดี๋ยวจะพูดทีหลังว่าฮวงจุ้ยจะมีทั้งแบบตามตามหลักวิชากับตามหลักความเชื่อโอเคไหมครับค่อยว่ากันข้อเจ็ด ลักษณะเฉพาะตนตะกี้พี่เขาบอกอีกว่าเป็นเรื่องของนรลักษณ์ จดทันเปล่าไม่จดไม่จดไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนรลักษณ์คือลักษณะของบุคคล วิชานรลักษณ์สมัยก่อนเอาไว้ใช้ทำอะไรรู้ไหมครับ สมัยนู้นโบราณนะพันกว่าปีที่แล้ว เอาไว้เลือกทาส ในช้าง เป็นทาสตั้งแต่เกิดถามว่าทาสต้องรู้วันเดือนปีเกิดไหมครับ ไม่รู้ มันไม่รู้จะดูยังไงครับโอ้พ่อทาสคนนี้แม่งจะไม่ฆ่านาย จะไม่ทรยศนายจะไม่ก่อวอร์ดก็ดูสิ่งที่เรียกว่า ลักษณะบุคคล วิชาเขาเรียกว่านอนรักหรือโงเ่เฮงก็เนี่ยเขาเรียกวิชาคัดคน อย่างสมัยก่อนพวกเจ้าเมืองเก่งๆอย่างยุคสามอะไรพอยุคสามก๊กคนไทยจะรู้จักสามก๊กถูกไหมครับถ้าพูดถ้าพูดก่อนสามก๊กคนจะงง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะวิธีการคนดูดูคนพอจะดูออกแต่ละอย่างอ๋อคนนี้แม่งซื่อสัตย์คนนี้แม่งเก่งคนนี้แม่งเก่งแฝงในอะไรก็ว่ากันไปโอเคไหมครับเป็นการคัดคนแบบคร่าวๆแต่ถ้าใช้วิชานอนรักมันจะไปผูกโยงกับ ข้อเจ็ด กับข้อสองมันจะเกี่ยวข้องกัน โอเคไหมครับเออพอดีคราวนี้ไม่ได้คุยเรื่องดวงเนาะอาจจะข้ามๆไปแต่ผมอยากให้ทุกคนอยากให้เห็นเซตกว้างๆมันก่อนถ้าคุณเห็นภาพกว้างๆจะเห็นว่าอ๋อวิชาเป็นแบบนี้เนาะนะครับต่อมาข้อแปดนี่การเซ่นไหว้ ทำไมเรื่องการเซ่นไหว้ตกระดับหลังๆเลยอ่ะ นี่ต่างง่ายๆเลย ฝรั่งที่มันรวยๆเอ้าอีลอนมัสก์ อีลอนมัสก์ไหว้เจ้าไหมครับ <laughs> เห็นไหมความมั่งคั่งของคนไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเจ้าผมไม่ลบหลู่เจ้านะเดี๋ยวหาผมลบหลู่เจ้าอีกผมเพิ่งถ่ายไหว้เจ้าเองใช่ไหมฮะ ใช่ป่ะ วัฒนวัฒนธรรมของคนตะวันตก ไม่ได้ไหว้เจ้าแต่เขาต้องมีเจ้าให้ไหว้ของเขานะครับ ผมจะถามว่าอีลอนมัสก์ก็รวยไหมรวยอีลอนมัสก์ไหว้เจ้าไหมก็ไม่ถูกป่ะเพราะความมั่งคั่งของเขาไปอยู่อะไรครับข้อบนบนนู่นถูกไหม ต่อมา ข้อเก้าครับคนอุปถัมภ์ค้ำจู บางคนได้ดีเพราะข้อเก้านะครับอย่างง่ายๆเลยคือบ้านเรา มีใครที่เป็นทหารตำรวจบ้างไหมครับ ราชการก็ได้อะมีไหม ใช่ไหมครับพี่เป็นโอเคเราให้พูดแล้วพูดด้านดีๆหน่อย ผมจะเจอด้านแบดๆมาเยอะบ้างราชการถูกไหมฮะบางราชการบางคนก็ไม่ได้เก่งนะแต่เขาไปได้เพราะอะไรครับ เพราะเขามีงานที่ดีมีคนอุปถัมภ์ ผมถึงชอบบอกว่ารู้อะไรไม่สู้
รู้งี้
รู้จักกัน
รู้สู้รู้งี้
ข้อสิบสุขภาพ ไม่ใช่ไม่สำคัญแต่เป็นลำดับสุดท้าย เพราะคนจีนสมัยก่อนการแพทย์ก็ไม่ได้วิเศษวิโสขนาดนั้นถูกไหมฮะถ้าคนไหนมันป่วยมา ก็จะบอกเราว่าเอออาจจะเจริญยากนิดนึงเพราะร่างกายไม่อำนวย นะครับอะไรประมาณนี้ เพราะคนจีนสมัยก่อนรับนับถือลัทธิของจีนก็จะบอกว่าให้ทำทุกอย่างเพื่อวงตระกูล เพราะการแข็งแรงจึงเป็นเรื่องที่ดีรูปแบบหนึ่งที่ทำให้วงตระกูลนั้นมีชื่อเสียงก้อง ไกล เห็นไหมครับว่าฮวงจุ้ยเป็นแค่ปัจจัยเดียวของความเจริญของมนุษย์ แล้วเป็นลำดับประมาณต้นๆเพราะ ทำไมฮวงจุ้ยมันถึง คนสนใจเพราะอะไรครับมันแก้ไข ได้ แต่ถามกันเลยคำถามเดิมว่าปรับฮวงจุ้ยแล้วจะรวยไหม
ไม่เสมอไป
ตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องไม่เกินอะไรครับมันต้องไม่เกินสองข้อแรกโอเคไหมครับถ้าคุณอย่างเงี้ยอย่างที่คุณแอร์ว่าก็ฉันอยากเป็นอย่างนี้จะเป็นไม่ได้อะตอนคุณอยู่ถูกที่ถูกทางทิศทางคุณโคตรเจ๋งนะตามตำราทุกอย่างดีหมดแมทช์กับดวงด้วย
วาสนา
ก็ไม่ได้สาไม่สามารถฝืนให้คุณแอร์ไปทางอื่นที่ไม่สามารถทำได้ อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้คุณแอร์อายุสิบเก้าคุณแอร์เห็นลิซ่าลิซ่าแบล็คพิงค์ได้อยากอยากเป็นบ้าง ให้ตายถ้ามันบอกดวงบอกมันไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ฮวงจุ้ย จะไม่เกินดวง วันฮวงจุ้ยในคลาสนี้จึงมีคุยเรื่องของดวงชะตาด้วยแต่ไม่เอาดวงชะตามามาอ่านนะย้ำนะไม่ได้มาอ่านแต่ผมจะเอามา guideline ให้ว่าถ้าคุณอ่านดวงจีนแล้วเอาไปใช้อ่านยังไงได้โอเคไหมครับอย่าลืมนะว่าเป็นแขนงใกล้ๆกันเพราะเราใช้รวมกันได้โอเค อ่ะประมาณนี้ครับ